สวัสดีค่ะ
อ่า ท่ามกลางภาวะวิกฤต
โควิด สิบเก้า
อืม
เราก็ต้องมีหน้ากากอนามัยใส่กันนะคะทุกคน
ใช่
ซึ่งอันนี้คือหน้ากากอนามัยจากประเทศเกาหลี
ใช่
ที่แพงมากนะคะ นี่เลยเย้
ก็ไปหาซื้อมาตามตลาดนัด
ภาษาเกาหลีเต็มเลยเห็นไหม
อืม
อันนี้แค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนะคะหนึ่งชิ้นนะคะ
หนึ่งชิ้น
ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ว้าว
จุก
แพงมาก แพงมาก แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นผ้าบางๆ
ใช่
สามารถซักและใช้ได้ สี่ถึงห้า ครั้งนะลูก
ใช่
ไม่ได้ว่าใช้ครั้งเดียวทิ้งนะ
อ๋อ
ก็ยังถือว่าโอเคเหมือนกันเท่าที่เขาบอกมานะ
ก็ดี
จากคนขาย
อันเนี้ยมันมีข้อดีก็คือว่า
อืม
หน้ากากอะปกติมันจะแบบแนบไปกับหน้าใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันคือจะป่องก็คือแบบ
ใช่ มันจะมีสเปซ
มีแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
พื้นที่ อ่าซึ่งทำให้มันหายใจสบายคล่องขึ้นไม่อึดอัด
โค้งๆใช่แบบไม่แบบหน้าหน้า
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตั้งแต่
ดูดิเกาหลีแท้เลย
ซองก่อนนะคะลูก อันนี้ก็คือยี่ห้อแบรนด์ Innocent อันนี้อ่านไม่ออกเค
ไม่เอา
เอฟ เก้าสิบสี่ นะครับ
<laughs> อะไรก็ไม่รู้อะไรเอา
แล้วก็นี่คือรูปแบบของหน้ากาก ซึ่งมันออกแบบได้ดีมากเลย
เป็นผ้า ใช่แล้ว
อันนี้น่าจะเดาเอานะ ก็สะอาดประมาณนี้ Verify สะอาด อันนี้เข้ากับร่องจมูก มีร่องจมูกตรงนี้ด้วยนะ มันจะมีร่องจมูกตรงนี้
อ๋อ
ตัดเบาเข้าร่องจมูก
อันนี้คือหลายชั้นปะ
มีลวดดัดอะไรมาเนี้ย อันนี้หลายชั้นเป็นฟิลเตอร์นะครับ
อันนี้คือหลายชั้น
อ่ะ ดูด้านหลังสิลูก
นี่ข้างหลัง ก็จะแปลไม่ออกหมดเลยนะคะ
ปะแนว
แถมไม่มีภาษาไทยสักตัวเลย
โอ้โห
ไม่มีอังกฤษไม่มีอะไรเลย
นี่เกาหลีแท้ๆเลยเนี่ย ไม่มีอะไรบ่งบอก เออ ไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะ
ปกติมันจะแบบมีป้ายไทยติดอะไรแบบนี้แต่ไม่มีอ่ะ
ขอดูแป๊บนึงลูก อันนี้ไม่มี ภาษาอังกฤษก็ไม่มีอ่ะลูก
ไม่มี อ่านไม่ออกเลย เย้
โอ้ แต่หน้ากากอนามัยก็ไม่ต้องพูดมาก แกะแล้วก็รู้ว่าใช้ยังไงนะ ไม่ยาก
ใช่อันนี้หนูว่าหนูว่าเขาทำแบบแพ็กเกจมาดีนะ มันเป็นแบบซองเหมือนซองกระดาษเลยอะ
อืม
เนี่ย
ใช่
อันนี้มันจะมีรอยให้แกะก็แกะเลยค่ะ
ไหนขอดูนิดนึงอ๋อ
ไม่พูดเยอะนะฮะ
มีรอยบากให้อยู่แล้ว
เฮ้ย
โอ้ย เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน ระวังโดนลูกอ่ะ
หนูว่าโดนแน่เลยทำไงดี
มา ถ้าเกิดแนะนำนะ เอากรรไกรมาตัดแนวนี้ดีกว่า เดี๋ยวป้าจะได้เก็บซองใช้ได้ด้วย อ่ะ กรรไกรอยู่ตรงนี้ลูก กรรไกร เพราะว่า
เดี๋ยวมันฉีกเข้าไปข้างใน
ตอนนี้เราจะเห็นว่ามีสีขาวอยู่ข้างในนะครับ มันก็จะโดนละ น้องคิมตัดอย่าโดน
รู้แล้วฮะ
ตัดริมๆตรงนี้นะ
โอเค
ขยับไอ้นี้ให้ลงไปก่อน อ่า แล้วป้าจะได้เก็บซองมาใช้ด้วย
ตื่นเต้นจัง
อ่า ซองเราจะใช้ได้ด้วย
นี่คือหน้ากากหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ว้าว เกรดดูดีมากเลย หอมไหม
เหม็น <laughs> อันนี้นะคะ
แมว
หน้ากากอนามัย
อืม
ซึ่ง
ก็
ไหลอุ้ย
อ่า
มันใช้ยังไง
คือตรงเนี้ยอันนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นแนวลวดเอาไว้ดัดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร่องจมูกเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้จะร่องจมูก
ว้าว
นะครับ อันนี้จะน่าจะเหมาะกับผู้ใหญ่เพราะอันนี้ไซส์มันจะใหญ่มาก แล้วก็เราเปิดออกมาสองด้านแบบนี้นะลูก
มันหนา
ตรงนี้จะใส่กับร่องจมูกนะ ตรงนี้เราตรงเป็นด้านใต้คางนะ และฝั่งนี้คือด้านหน้า
แล้วหนูจะใส่ยังไง
อ่ะน้องคิม
หนูจะใส่อย่างนี้เหรอ
ไม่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 หนูต้องดูตรงนี้ก่อนไงที่ป้าบอกไงลูกว่าตรงเนี้ย เป็นร่องจมูกคิมต้องเอาร่องจมูกเข้าไปข้างใน ตรงนี้ดัดดัดดัดให้เป็นสันก่อนลูก
อ๋อหนูใส่ด้านนี้เหรอ
ดัดให้เป็นสันถูก ดัดให้เป็นสันก่อนลูก
อย่างนี้เหรอ
อ่าโอเคนิดนึงอ่าเป็นทรงโอเค
นี่
อ่าแล้วเข้าร่องจมูกไป แล้วตรงนี้ด้านล่างด้านล่างก็
แล้วข้างล่างก็แหกออกมา
แหกออกมาใช่ มันจะรับใช่มันจะรับพอดีเลยลูก
อ๋อ นี่เหรอ
อ่า แล้วก็รัดหู
กลิ่นใหม่มากเลย
เป็นไงบ้างในในหันด้านข้างสิลูก
มันใหญ่สำหรับหนูอ่ะ
ใช่มันสำหรับผู้ใหญ่นี่เห็นไหม
มันหลวม
ด้านใต้คางใต้คางมันจะพอดี ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่จะพอดีนี่เด็กแล้วเขาไม่มีไซส์เด็ก
ๆหนูต้องแบบมัดอย่างนี้ป่ะ ต้องมัดเชือกให้มันแบบ
ใช่ อันเนี้ยข้อดีอย่างที่บอกคือว่า
มันไม่โดนหน้าเลย
ไม่ต้องรัด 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 ไม่ต้อง ใช่ มันไม่โดนหน้าเลย ตรงนี้มันจะเป็นสเปซ มีพื้นที่หันด้านข้างอ่า
อืม
มันจะโป่งพองออกมา เหมือน
ปากนก
ปากนกก็ดีนะ แล้วก็เบามาก ข้อดีมันคือเบา
ใช่ เบา เออ เบาจริง
เบาเลยอะคือใส่เหมือนไม่ใส่นี่จะเบามาก
เหมือนใส่กระดาษทิชชู่อยู่เลย
แล้วมันจะทำให้เราใส่ได้นานไง แต่เกิดบางอันเนี่ย เป็นหน้ากากอนามัยที่แบบ
มีรูด้วย
ใช่ มีรูระบายดีมาก ของเขาดีจริงๆยอมรับเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันบางบาง
เฮ้ย หนูชอบอ่ะ
บางที่มันจะใส่แล้วมันจะหายใจยาก
มันไม่ มันไม่อึดอัด
ใช่ไม่อึดอัด
เอาดีมันอึดอัด ก็ ร้อนด้วย
ใช่ อันนี้เป็นตัวอย่าง
ปกติแบบผ้าหนา อันนี้ผ้าแบบบางอ่ะ เหมือนกระดาษเลย เบาด้วย
ใช่อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันอีกทีหนึ่งว่า อันนี้จะเบาแล้วก็มันก็ไม่รัดหน้ามากนะ เพราะบางทีเราใส่แล้วมันจะอึดอัด เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุข้างใน
มันก็ดีนะ มันครอบเลย ครอบหน้า
นะครับ ข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ดูคลีนสะอาดดีเนี่ย สามารถที่จะใช้แล้วซักได้นะ ซักเบาๆนะครับ เนี่ยวัสดุ มันเหมือนเป็นอะไรน้องคิมลูก
เหมือนกระดาษทิชชู่
ก็เหมือนกระดาษแต่หนาๆหน่อยนะ
เหมือนแพมเพิร์สเด็กอะ
อืม แล้วนี่พอเราใช้เสร็จแล้วเราก็พับเก็บใส่ซองได้นะ เนี่ย ดูดีมากเลย
เหมือนกางเกงใน
เนอะ มันทรงมันจะไม่เหมือนที่อื่นนะลูกนะ
นี่แต่แปลกๆนะ คือเป็นอย่างเงี้ย
แปลกๆใช่
มันแหกแล้วก็ใส่
ใช
เฮ้ย
่
เพราะที่อื่นมันจะแบบอย่างเงี้ย รัดเข้าไปเลย มันก็จะเต็มหน้าใช่ไหม
ใช่
เขาเลยแบบทำให้มันแบบมี
ก็ต้องยอมรับว่า
เลเวล
ราคามันก็สูงอะนะ แต่ก็ถ้าเกิดเราใช้ แล้วก็ซักได้
ใช้ถ้าเราใช้หลายครั้งก็โอเค
อืมก็อาจจะคุ้มนะ อืม
อาจจะ
ก็ทดลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้วใช่แล้ว
อืม ไงน้องครีม
ไปเลยจ้า
เอาใจช่วยทุกคนนะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ใช่ไหมน้องครีม
ค่ะ
ทำไงลูก
สู้ๆนะคะ คนที่อยู่โรงพยาบาล
อืมใช่คนที่ยังไม่ติดเชื้อก็ต้องสู้
สู้ๆนะฮะ
คนติดเชื้อก็ต้องสู้เหมือนกัน
คนที่ยังไม่ติดเชื้อก็อยู่บ้านค่ะ
ต้อง อยู่บ้านดีที่สุด รีวิวอยู่วิดีโอเหมือนหนูใช่ไหม
อยู่บ้านก็
อืม หาอะไรทำ
นอนอืดทั้งวัน
หาอะไรทำนะครับ บ๊ายบาย
หนูชอบอ่ะมันไม่ร้อน
โอเค บ๊ายบาย
เอ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สู้ๆนะคะทุกคนบาย
ค่ะ